สนับสนุนโดย เงินฝากออมทรัพย์ซูเปอร์จูเนียร์เพิ่มพลังดอกเบี้ย 3 เท่า โดยธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในบรรยากาศวันพฤหัสบดีที่ 12 มีนาคม 2558 มาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้าพร้อมๆกันนะครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลักษณะของการไหลลงจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับการไหลลงตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากที่เปิดตลาดลงมานะครับก่อนที่เมื่อวานนี้มีการดีดได้ในช่วงท้ายตลาดจากเรื่องของปัจจัยเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% เหลืออยู่ที่ระดับ 1.75 นะครับส่งผลให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ส่งให้สัญญาณของตลาดหุ้นไทยกลับไปยืนในแดนบวกแล้วก็ปิดในแดนบวกได้นะครับก่อนที่เช้านี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับจะปรับลดลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ในแดนลบนะครับวันนี้ลงมาทำจุดต่ำสุด 1,534 จุดในขณะที่จุดสูงสุดในระหว่างครึ่งเช้า 1,543 จุดและตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดตลาดในช่วงครึ่งเช้าครับปรับลดลงไป 5.43 จุดครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ระดับ 1,538.41 จุดส่วนมูลค่าการซื้อขายถ้าหากว่าเทียบตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าวันนี้มูลค่าการซื้อขายจะกลับไปเฉลี่ยเท่าเดิมยังไม่ถึง 20,000 ล้านบาทยกเว้นแค่เมื่อวานวันเดียวนะครับที่ทะลุ 20,000 ล้านบาทไปได้วันนี้อยู่ที่ 18,653 ล้านบาทครับ มาดู5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างครับสำหรับการซื้อขายในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมา iFEC นำมาเป็นอันดับ1แต่ว่ายังคงปรับตัวลดลงอยู่นะครับปรับลดลงมาล่าสุด70 สตางค์หรือประมาณ 4% ราคาหน้ากระดานล่าสุด 15 บาท 50 สตางค์ True ครับตามมาเป็นอันดับ 2 วันนี้ราคายังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับครึ่งเช้าปิดที่13 บาท 50 สตางค์สำหรับครึ่งเช้าครับปตท.ปรับลง 1 บาทยืน329 บาท BBL ธนาคารกรุงเทพลงไป 1 บาทเช่นเดียวกัน182 บาท 50 สตางค์ครับและ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ปรับลดลง 2 บาทยืนอยู่ที่176 บาทครับ สังเกตได้จาก5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ที่มีการซื้อขายส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของหุ้นในกลุ่ม Big Cap และที่สำคัญกลุ่มธนาคารเริ่มกลับมาแต่ว่าเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงมากกว่ารวมไปถึงทิศทางตลาดหุ้นไทยในตอนนี้หลังจากที่เมื่อวานรับอานิสงส์ข่าวเซอร์ไพรส์ตลาดไปแล้ววันนี้มุมมองสำหรับในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนดูในเรื่องของกรอบดัชนีจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปครับคุณรณกฤต สารินวงศ์ครับสวัสดีครับคุณรณกฤตครับ
สวัสดีครับ
ช่วงครึ่งบ่ายนี้คุณรณกฤตครับยังมีมุมมองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะพอมีบรรยากาศให้ไหลกลับ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างไหมครับ
ก็แนวโน้ม วันนี้มีโอกาสเหมือนกันครับที่
ครับ
อาจจะมี technical rebound ต่อได้
ครับ
เนื่องจากว่าเมื่อวานลงมาเยอะนะฮะโทษนะเมื่อวานนี้มีการดิดลงมันเยอะแล้วก็ดิดตัวกลับขึ้นไป
ครับ ครับ
เช้านี้เปิดมามีการปรับฐานลงมา ผมดูแล้วนี่ก็ยังมีโอกาสที่จะ ปิดบวกได้เล็กน้อย
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องของการลดดอกเบี้ยมันก็เป็นประเด็นที่ช่วยตลาดอยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่า ตลาดวันนี้เองในช่วงเช้าปริมาณการซื้อขายไม่มากนัก หุ้นปรับลดลงแรงขายก็ถือว่าไม่ถึงกับน่าตกใจอะไร
ครับ
ก็มีโอกาสที่ดัชนีนั้นจะ สามารถทรงตัวได้
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าหุ้นในกลุ่มที่รับปัจจัยบวกจากเรื่องดอกเบี้ยก็มีหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มสถาบันการเงิน เหล่านี้ก็รับปัจจัยบวกอยู่
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ยอาจจะกังวลเล็กน้อยเพราะว่าราคาน้ำมันปรับตัวลดลงนะก็เป็นตัวถ่วงอยู่เพราะฉะนั้นดัชนีดูแล้ววันนี้อาจจะวิ่งแคบแล้วก็น่าจะทรงตัวได้ใกล้ๆบวกครับ
ครับ
ผมมองว่าวิ่งสองทิศทางนะฮะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นักลงทุนตอนนี้เองเนี่ย เราต้องยอมรับว่าตลาดผันผวนนะครับ
ครับ
ผันผวนแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าระวังการปิดในระดับต่ำของดัชนีถ้าดัชนีปิดต่ำเนี่ย ก็อาจจะ มีแนวโน้มที่ไม่ดีในสัปดาห์หน้า
ครับ
เรา คาดหมายว่า เราอยากให้นะฮะวันนี้กับพรุ่งนี้ดัชนีปิดสูงขึ้น
ครับ
นะปิดสูงขึ้นหมายความว่าปิดเกิน 1,540 ขึ้นไปเนี่ยจะทำให้สัปดาห์หน้าเนี่ยบรรยากาศลดความตึงเครียดลง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในสัปดาห์นี้ดัชนีปิดต่ำลงนะครับปิดต่ำกว่า 1,530 ก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะมีแนวโน้มที่ไม่ค่อยดีเพราะนักลงทุนจะต้องยังคงต้องจับทิศทางดูอยู่ครับ
ครับ ในช่วงสั้นนี้สำหรับนักลงทุนที่เล่นในระยะสั้นต้องวาง trailing stop ไว้ก่อนไหมครับ
ครับผมว่าระยะสั้นเนี่ย การกำหนดจุดลดน้ำหนักก็ควรจะมีถ้าเกิดหลุด 1,530 นะครับแต่ว่า
ครับ
เราสิ่งสำคัญก็คือว่าการเลือกกลุ่มลงทุนนะการเลือกกลุ่มลงทุนตอนนี้เองก็ยังเป็นลงทุนระยะสั้นอยู่นะครับแล้วก็ที่เห็นชัดเจนคือกลุ่มลงทุนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ
ครับ
การลดดอกเบี้ยนะเช่นกลุ่ม leasing เหล่านี้จะค่อนข้างชัดเจนนะวันนี้ตอบรับข่าวขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับในขณะที่กลุ่มอสังหาริมทรัพย์เองก็ส่งๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าการลดดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยถือว่าดอกเบี้ยบ้านเราเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
property ก็คงจะไม่ได้รับข่าวอะไรเพิ่มเติมมันจะเป็นเน้นที่ leasing ซะมากกว่านะครับ
อันนี้จะสวนทางกับกลุ่มแบงค์ไหมครับที่วันนี้ขึ้นมา lead ติดอันดับ5ใน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดแต่ดูเหมือนการปรับลดลงนี่จะมากกว่าฮะ
ครับกลุ่มธนาคารไม่ได้หมายความว่าการลดดอกเบี้ย จะเป็นตัวทำให้กลุ่มธนาคารนั้นดูดีขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ธนาคารมีการบริหารส่วนต่างดอกเบี้ยอยู่แล้วไม่ว่าจะปรับขึ้นหรือปรับลงดอกเบี้ยก็ตามเนี่ยธนาคารก็มีศักยภาพในการปรับอัตราส่
ครับ ครับ
วนต่างดอกเบี้ยอยู่แล้วแต่ว่า เรามองในทางอ้อมมากกว่าว่าถ้าเกิดมีการลดดอกเบี้ยหมายความว่าเป็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของทางการนะครับ
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจขยายตัวในอนาคตเนี่ยกลุ่มธนาคารก็ดีตามขึ้นมาครับ ท่านมองระยะ ทางอ้อมมากกว่า
ครับ
นี้ท่านคงไม่ได้เห็นผลอะไรนะครับ
ครับ งั้นในช่วงระยะสั้นนี้แนะนำยังไงดีครับคุณรณกฤตครับสำหรับกลยุทธ์ครับ
ผมยังคงมองกลุ่ม leasing ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ให้ในรายการตอนเย็นนะครับ
ครับ
วันนี้มองว่ากลุ่ม leasing ยังคงเป็นกลุ่มที่ trading ได้แล้วอาจจะสลับตัวบ้างตัวที่ยังไม่ ตัวที่ยังปรับตัวขึ้นมาได้น้อยนะครับเช่นตัว
ครับ
Leaseit ก็เป็น
LIT นะครับ
leasing บริษัทหนึ่งที่
ครับ
มีโอกาสที่จะได้รับผลบวกจากดอกเบี้ยที่ต่ำ นะครับเพราะทำให้บริษัทนี้บริหารต้นทุนการเงินได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับส่วนหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวเรื่องของพลังงานทางเลือกเนี่ยตอนนี้เราชอบหุ้น PTG นะครับหุ้น PTG เป็นหุ้นค้าปลีกน้ำมันแล้วก็กำลังลงทุนในธุรกิจพลังงานโรงไฟฟ้าด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้บริษัทมีศักยภาพในการเติบโตอนาคตค่อนข้างดีครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตอนบ่ายนี้แนะนำ2บริษัทคือ PTG แล้วก็ตัวลิทนะครับ
ครับส่วนกรอบระยะสั้นในช่วงนี้คุณรณกฤตไม่อยากให้หลุด 1,530 นะครับ
ครับใช่ครับ
แนวรับด้านล่างนะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณรณกฤตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อย่างที่คุณรณกฤตจากบริษัทหลักทรัพย์คันที่กรุ๊ปแนะนำไปนะครับในช่วงสั้นนี้แนวรับที่เหมือนเป็นจุด trailing stop สำหรับคนที่เล่นลักษณะของ trading อย่าให้หลุด 1,530 นะครับถ้าหากว่าหลุดไปอาจจะต้องมีลักษณะของการถือในเรื่องของเงินสดเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือลดน้ำหนักในเรื่องของการลงทุนส่วนภาพรวมที่อยากจะให้เห็นให้เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่า SET Index ไทยสามารถยืนกลับขึ้นไปเหนือ 1,540 ได้อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยจิตวิทยานะครับที่ในสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นในเรื่องของการผ่อนคลายของระดับดัชนีแล้วก็อาจจะให้เห็นสัญญาณของการปรับตัวไปต่อส่วนในช่วงบ่ายนี้นะครับคุณรณกฤตยังคงแนะนำในเรื่องของการลงทุนในกลุ่ม leasing นะครับที่ได้จากปัจจัยในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแน่นอนว่าเมื่อวานมีการแนะนำไปแล้วในช่วงเย็นนะครับซึ่งในช่วงบ่ายนี้ยังคงน่าสนใจอีกหนึ่งบริษัทคือ Leaseit นะครับ LIT ส่วนในกลุ่มพลังงานทางเลือกยังน่าสนใจอีกหนึ่งบริษัทที่แนะนำมาก็คือตัวของ PTG ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใครติดตามไม่ทันติดตามย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และก็อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับและครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดินทร์ประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season 5 สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้น ผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี IAA Awards for Analysis 2013 กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย 2013 กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 28-29 มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ 02 338 3000 กด 3 สนับสนุนโดย